ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหนนะครับ จะพามาชมที่แปลงเล็กๆ แปลงเล็กๆแค่1ไร่เองนะ ไม่ใช่อันนี้นะ แปลงข้างๆนู่นครับที่เป็นสีเขียวๆนะ อยู่ในชุมชนเลย ผมอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี นี่ แปลงที่ผมจะมาประชมเนี่ยที่เป็นทุ่งเขียวๆเนี่ยหญ้าขึ้นเนี่ยนะครับ1ไร่ขายยกแปลงนะครับ650,000 650,000เลยนะครับ น้ำไฟอยู่ติดที่เลยนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม มีถนนผ่านหน้าที่ อันนี้คือคลองนะ แต่น้ำยังไม่มาครับ น้ำก็สูบเข้านาเข้าอะไรกันหมดนะฮะ ดูดิ น้ำปิ่มๆ ปีนี้น้ำน้อยครับ ปกติน้ำเต็มคลองเลย คราวนี้เขาเรียกว่าคลองวังว่านะครับ หรือท่าว้าเขาเรียกหลายอย่าง ส่วนใหญ่เขาเรียกคลองท่าว้านะครับ เห็นนะ ไม่รู้สิ มันเรียกหลายอย่างนะครับ อยู่กลางชุมชนเลย บางที่ก็เรียกแม่น้ำท่าคอย ผมก็เลยไม่รู้เรียกอะไรกันแน่นะครับ หลายคนหลายศัพท์นะครับ รู้ว่าเป็นคลองแล้วกันไม่ใช่แม่น้ำนะครับ เห็นไหมมีน้ำอยู่ตรงหน่อยหนึ่งหญ้าจะขึ้นลงคลองรกหมดแล้วนะครับ ข้อดีแปลงนี้ถ้าน้ำมันเต็มมันจะสวยนะครับ แล้วเป็นพื้นที่แปลงย่อมๆนะครับ เมื่อก่อนขายอยู่ 690,000 ตอนนี้ก็คือเป็นราคาที่เขาเอาราคารถมาคุยเลยคือ 650,000 เห็นไหมที่เป็นสีเขียวทั้งหมด ไฟฟ้าอยู่ด้านนู้นนะครับ ถนนออกจากนี่ไปสักประมาณ 3-4 กิโลก็ขึ้นถนนใหญ่แล้ว มากรุงเทพก็ประมาณสัก 90 กิโล เดี๋ยวให้ดูแปลงนี้ก่อนดูขอบเขตก่อนโฉนดชุดแดงนะครับ เนี่ยนะความกว้างของแปลงนี้ประมาณสัก เกือบ30 เมตรแล้วกัน จากธงเนี้ย ไปสู่ธงนู้นอะแล้วก็เอาสีเขียวทั้งหมดเลยไอ้ที่ถมดินไม่ใช่นะของแปลงข้างๆเนี่ย แปลงข้างๆนี้เขาก็พอๆกับเรานี่แหละแต่เขาขุดบ่อแล้วก็ปลูกพวก อะไรอะข้าวโพดเหมือนเกษตรพอเพียงแปลงนึงเล็กๆแปลงหนึ่งนะครับแปลงนี้นะข้างๆเรานะ อันนี้ผมพามาชมแปลงข้างๆ ของเรานี่คือปลูกบ้านได้นะครับปลูกบ้านได้อย่างแปลงข้างๆเนี่ยเห็นไหมเขาก็ปลูกข้าวปลูกบ้านนะครับ มันอาจจะไม่กว้างมากนะสมเหตุสมผลนะครับแต่คนที่อายุเยอะๆนะครับอยากได้ที่แบบพอเพียงเนี่ยเหมาะ ยันต้นจามจุรีต้นกัมปูนู่นเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับแปลงรีวิวนี้อาจจะไม่มากมายอะไรอาจจะ สั้นๆนะครับ หันหน้าเข้าถนนเป็นทิศตะวันตกนะครับ เนี่ยปลูก มีอันนี้ต้นกล้วยขึ้นเองมั้งต้นนี้นะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะเห็นรากแดงๆไหมไม่ใช่แดงนี้นะแดงนู้น ปีนี้น้ำมันน้อยนิดนึงครับอันนี้เขาขุดบ่อนะเขาขุดบ่อเก็บน้ำนะครับแต่น้ำมันน้อย เดี๋ยวให้ดูก่อน เดินไปเรื่อยๆนะครับรู้เขารู้เรานะครับบางคนบ่นว่าเอ๊ะทำไมต้องมาถ่ายไปข้างๆ ก็จะรู้เลยเขาทำอะไรเห็นไหม เขาขุดบ่อนะครับแล้วก็เอาดินมาถมนี่เห็นไหมนี่ดินถมจากบ่อทั้งหมดเลยนะ ถมหมดนี่เลยนะครับแล้วเขาก็ ปลูกนู่นปลูกนี่เขาไปนะของเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ย ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นหินคุกนะแต่ออกไปประมาณไม่ถึง เอาง่ายๆเลยท่านเห็นสีแดงๆไหม อ้อมเข้ามาเนี่ย100 กว่าเมตรก็ถึงแล้วนะครับเป็นหินคุกประมาณ200 เมตรเห็นหลักแดงๆไหม นั่นนะขอบเขตเราแล้วก็ไปจนสุดชนที่เขาถมที่อย่างง่ายๆนะครับที่เป็นสีเขียวทั้งหมดน่ะแล้วก็ตัดออกมาออกไปที่ถนนแค่นี้1 ไร่นะครับ 650,000ไม่ลดแล้วนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับผู้ขายออกให้ทั้งหมด ฟรีค่าโอนนะครับ จริงๆแปลงนี้เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งปีที่แล้วผมเคยผ่านมาผมเคยมาจอดดูนะครับ น้ำเต็มคลองเลยแต่เสน่ห์มันถูกลดลงไปไงเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับน้ำมันแห้งน้ำมันไม่ค่อยมีปีนี้ โอ้ถ้ามีน้ำนี่ก็สวย เดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างหน้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็ถมเท่าถนนเลยนะถมเท่าถนนถ้าไม่ถมเนี่ยจะต่ำกว่าถนนก็ประมาณที่ ประมาณสัก 60-70 เซนนะไม่ถึงเมตรนะต่ำกว่าถนนนั่นนะครับ อันนี้เขาปลูกไม้อะไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะ ไม้เศรษฐกิจมั้ง เรียกไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเผลอไปเหยียบย่ำของเขา โอ้ย <laughs> ดินมันไม่เรียบครับ โอ้ยจริงๆเป็นคลองใหญ่คลองหนึ่งนะตรงนี้ยังสวยนะฮะตอนน้ำเต็มนะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับท่านมหาแดงมาถ่ายทำมารีวิวไว้โอ้โหน้ำเต็มเลย จากนั้นไปมันก็แห้งเลย เห็นไหมมีสะพานด้วยใช่ไหม ตรงสะพานอ่ะ ออกไปก็เป็นถนนแล้วนะครับเป็นถนนหมู่บ้านนะอีกสัก3 กิโลก็เป็นถนนใหญ่นะครับท่านมาจากกรุงเทพมายังไงท่านมาเส้น340เลย340จากบางบัวทองบางใหญ่นะท่านขับมาเถอะท่านขับมาปุ๊บ ผ่าเมืองสุพรรณมาเลยนะผ่าโลตัสผ่าโรบินสันสุพรรณมาเลยท่านมาถึงอำเภอศรีประจันนะแล้วมันจะเขียนว่าทางไปอำเภอดอนเจดีย์ท่านเลี้ยวเข้ามาประมาณ จาก4เลนนะประมาณสัก6 กิโลแล้วท่านก็จะเลี้ยวมาที่นี่เลยนะครับง่ายๆ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นถนนเหมือนกัน หมู่บ้านคนเยอะครับคนแก่บางทีมาอยู่ที่เปลี่ยวๆกลัวแต่อันนี้ผมการันตีว่าไม่เปลี่ยวนะครับ เนี่ยไอ้ที่หญ้าอยู่เนี่ยคือลำคลองทั้งหมดแหละครับ นี่มาถึงตรงนี้ ถึงต้องธงเนี่ย เห็นปะต้องมองอย่างนี้แล้วก็ตรงไปถึงต้นไม้ใหญ่เลยมันกว้างนะครับเมื่อกี้มาหลอกตานะครับ บางทีมาหลอกสายตาว่าแคบนะครับท่านต้องลองมาดูนะครับ เนี่ย อันนี้ก็สูบน้ำปีนี้ฝนมันไม่ค่อยตกครับที่ไหนก็ไม่ค่อยตก บ้านผมยังไม่ค่อยจะตกเลยนะครับตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ตกได้ 3-4 รอบแล้วมั้ง เนี่ยเขาสูบน้ำ เห็นไหมฮะเขาก็โอเคในระดับหนึ่งนะ อ่ะลองดูครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอีกหนึ่งทางเลือกเผื่อท่านใดชอบนะครับเป็นทางเลือก หมู่บ้านใหญ่นะครับตรงออกไปนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับ เนี่ย ไฟฟ้าอยู่ข้างหลังนะครับไฟฟ้าไม่ใช่ปัญหานะครับอ่ะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้1 ไร่ 650,000ไม่ลดแล้วนะครับลดมาแล้ว 650,000พร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับ รับโฉนดกลับบ้านเลยนะครับ สนใจก็จองได้มาจำได้นะครับ 20,000นะครับ ลองมาชมก่อนก็ได้นะครับ อ่ะโอเค ฝากไว้ด้วยไม่มีอะไรมากแปลงนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สนใจ add ไลน์ผมนะ @boy8 @boy8 นะครับ หรือโทรหาผมนะครับ 0983875209 0983875209 ติดต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับ โอเค ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ